สตรีสิริเกศเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดศรีสะเกษก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการพัฒนาโรงเรียนและพระราชทานนามสิริเกศอันเป็นสิริมงคลนามและเป็นสีแห่งเมืองศรีสะเกษอย่างยิ่งโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดศรีสะเกษจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสตรีสิริเกศนับแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นต้นมา สิริเกศโรงเรียนนามพระราชทานจึงเป็นเหมือนศูนย์รวมใจในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมองค์กรของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรอบด้านปลอดภัยและมีประสิทธิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษามีความมุ่งมั่นในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมอบความรักและเมตตาต่อศิษย์ประดุจดังลูกของตนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยศาสตร์พระราชาที่สะท้อนความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนผู้ปกครองและชุมชนจึงเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นต่อสถาบันที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญโรงเรียนสตรีสิริเกศสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษปัจจุบันมีนักเรียนมากกว่า สามพัน คนเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกมีครูและบุคลากรทางการศึกษามากกว่า สองร้อยหกสิบ คนปรัชญาของโรงเรียนปัญญานรานังสิริปัญญาเป็นสิริคือมิ่งขวัญของคนทั้งหลายคำขวัญของโรงเรียนวิชาการเด่นเน้นคุณธรรมเป็นผู้นำด้านกีฬาเห็นคุณค่าความเป็นไทยก้าวไกลสู่สากลวิสัยทัศน์โรงเรียนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสตรีสิริเกศสมนามพระราชทานสืบสานศาสตร์พระราชาก้าวหน้าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับมาตรฐานสากลเป็นเป้าหมายที่ชาวสตรีสิริเกศจะรวมพลังรวมใจกันสร้างสรรค์ความสำเร็จตามทิศทางการจัดการศึกษา ด้วยค่านิยมการทำงานคือ ทำงานเป็นระบบครบถ้วนบริการบนพื้นฐานองค์ความรู้ โดยการนำของท่าน ดอกเตอร์ภูมิพัฒน์มาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสิริเกศที่มีโครงสร้างการบริหารงาน แบ่งเป็น ห้า กลุ่มบริหารงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงาน และกลุ่มอำนวยการและเลขานุการ โรงเรียนสตรีสิริเกศส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตรอย่างต่อเนื่องทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยยึดมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการเปิดโครงสร้างหลักสูตรที่หลากหลาย ทั้งห้องเรียนปกติและห้องเรียนพิเศษ ห้องเรียนพิเศษระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สอง ห้องเรียนพิเศษอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี สาม ห้องเรียนพิเศษ English Program สี่ ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ห้า ห้องเรียนพิเศษภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สอง ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์สุขภาพและการแพทย์ สาม ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สี่ ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program เน้นภาษาอังกฤษ ห้า ห้องเรียนพิเศษภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หก ห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ และ เจ็ด ห้องเรียนพิเศษกีฬา จากหลักสูตรที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของนักเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ส่งผลให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ทั้งระดับภูมิภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ เป็นไปตามนโยบายของสถานศึกษานำไปสู่การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนรอบด้าน หนึ่งคน หนึ่งสมรรถนะ หนึ่งความสำเร็จ ตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า เรียนดี มีความสุข
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ